ครับ สวัสดีครับ ผมจะมาทดสอบ ในส่วนกรองอากาศเดิม ในรุ่น All New Yaris 1200 Auto นะครับ ว่าระยะทาง 402 เมตร เวลาจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ผมจะวิ่งในตำแหน่งเกียร์ D นะครับ เปิดแอร์เบอร์ 2 นะครับ ปกติก็จะเหยียบให้สุดคันเร่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ว่าเวลาจะออกมาได้ดีแค่ไหน นะครับ ครับผม โอเค รอถนนโล่งสักนิดนึง ครับ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเหยียบให้สุดแล้วก็ไปนะครับ โอเค เริ่มเลย เวลาวิ่งนะครับ มาดูกันครับ ว่าเวลา จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับผมสรุปนะครับ ได้ เวลานะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถ สักนิดหนึ่งนะครับ โอ เค ครับ ผมได้ระยะทางทั้งหมดนะครับ ที่จับอยู่คือ 403 เมตร นะครับ ส่วนเวลาอยู่ที่ 19.8 วินาทีนะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ 119 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูที่รถกัน นะครับ โอเค ว่ากรองเดิมจริงไหม ครับ นี่นะครับ กรองอากาศนะครับ กรองอากาศ จะเห็นได้ว่ากรองอากาศเป็นของเดิมนะครับ ขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ผม V All New Yaris 1200 Auto ครับผม ขอบคุณครับ